อืมอันนั้นชวนเฉยเจียงอันนี้ของมามิลาล่า
就得来了，他是开始在那个知道了。
来了，嗯，
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะอือหือ
那太大口了，咬小小。
เอาออกมาหน่อยถ้าเราขอเอาอีกว่าแบบไม่ประจักษ์ให้
来两段。
อืมกินคำเล็กๆนะลูกนะ
嗯。
น้องกินอาหารเช้าใช่ไหมคะ
嗯。
ให้ daddy เช็ดปากให้หน่อย daddy เช็ดปากให้ลินเช็ดเองนั่นไงทิชชู่อยู่กับลินไงลูก
您知道胡椒？
อืม
我们胡椒在哪里？
胡椒可以吃啦，您不是都吃辣了？ <coughs> 还怕胡椒？胡椒很香啊，不用怕辣辣。
นั่งลงดีลูกเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
坐好。
bye bye สวัสดีค่ะยกมือด้วยค่ะยกมือด้วยค่ะก้มหัวด้วยค่ะ